มื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งหมูน้อยนะครับเพิ่งคลอดลูกนะครับผม ได้สิบสี่ตัวนะครับ ทั้งเบิดแต่ว่าน้องตุยไปแล้วตัวหนึ่งนะครับเสียดายครับ ก็เป็นประสบการณ์ครับมือใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ นี่ตอนนี้ก็ถึงคอกหมูเป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งหมูขุนก่อนครับ อันนี้หมูขุนนะครับ นี่กินเบอร์สองแล้วครับผม นี่นะครับ ตัวใหญ่แล้วครับ อันนี้สิบเอ็ดตัวนะครับของนี้กินเก่งกว่าหมูนะครับ นี่ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่กว่าหมูพร้อมคอกนี้นะครับกำลังกินอาหารดีนะครับ ส่วนอีกคอกหนึ่งนะครับก็สิเป็นซุ้มนี้ครับคอกนี้ก็สิบเอ็ดตัวนะครับคอกนี้สิบตัวครับใหญ่กว่าหมูสิบตัวครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหมูน้อยกันเลยนะครับ นี่จะเอโอ้เป็นเพิ่งออกได้เมื่อวานนี้นะครับ ทั้งเบิดสิบสี่ตัวแต่ว่าตุยตัวหนึ่งแล้วครับ เหลือสิบสามตัวอบไฟนะครับอบไฟอยู่ครับ ตอนนี้ กินนมเก่งครับไปเบิ่งแม่เพิ่นครับนี่แม่เพิ่นกำลังนอน <coughs> อันนี้ฉีดยาแก้อักเสบให้แล้วครับ แม่ก็ให้ลูกดีครับ ตัวใหญ่นี่ครับใช้สิบสิบเหลือสิบสามตัว แข็งแรงดีครับ กินนมเก่งอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวตอนให้นมเดี๋ยวผมมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อครับ